สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่กับช่อง OY channel ด้วยจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆสิพาไปเอาหน่อไม้เป็นหน่อไม้นอกฤดูจ้ะ เกิดตลอดทั้งปี ไปรับส้มน้ำกันจ้า เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหน่อนี่ เกิดตลอดทั้งปีเลยจ้ะสิเอาไปต้มไว้อัน ไว้ถ้าแกงไว้ถ้าซุปแหนงก็มีจ้ะแหนงก็เกิดเพราะแหนงเออหน่อไม้บ้านปลูกอยู่บ้านนี่แหละซึบฟันเอาเลย นี่เอาเอาไปนี่อืมเนี่ยได้แล้วหนึ่งหน่อนี่ลืมยังว่าเราเบิ่งอยู่ว่าขึ้นยาวเบิดตัวก็สิเอาอยู่หักเอาแกงได้คือเก่านี่ก็หนึ่งอัวนี่นี่จ้ะหน่อไม้ที่ห้องไปหามาหันนี่โอ้หน่ออวบเนาะหน่อไม้หน่อฤดูสิเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังออกอยู่คือเก่าเดี๋ยวเต็มคู่เลยใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า